มนต์คาถาเชิญเทวดาทั้งเก้าโกฏิ มนต์พระคาถาเชิญเทวดาทั้งเก้าโกฏิบทนี้ เป็นของหลวงพ่อกวย ท่านว่าพระคาถาบทนี้มีพระพุทธคุณใช้อัญเชิญแผ่เมตตาขอบารมีทวยเทพเทวดาทุกชั้นฟ้ามาคุ้มกายเรา หลังจากการทำบุญถวายทานเสร็จ ก็จะจัดการอันตรายมิให้เข้ามาทำอันตรายเราได้ ถึงการสวดสาธยาย เทพเทวดาจะลงมาคุ้มกายเราทันที ขอให้ตั้งจิตชอบเป็นกุศล เทวดาจะพากันมารักษา ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สัตถา devamanussānaṃ ma a u na sivaṃ brahmā ārakkhantu lambhavāti.